ครับมาดูข้อ2ครับมาดูข้อ2การที่พระพุทธเจ้าทรงมอบหมายพระสารีบุตร ซึ่งมีความเป็นเลิศทางปัญญา ให้รับผิดชอบงานด้านขยายเนื้อความ ธรรมภาษิต นับว่าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านใดหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับ ข้อ1หรือกอไก่นั่นเองในด้านการปกครองตน ข้อ2ด้านการบริหารงานบุคคล ข้อ3การบริหารสังฆมณฑลหมู่คณะสงฆ์นะครับ4การบริหาร จัดวางระบบ5การเป็นนักประชาธิปไตย คือ อย่าลืมว่าพระสารีบุตรนี่เป็นผู้เลิศทางปัญญานะครับพระพุทธเจ้า ยกย่องให้เป็นเอตทัคคะเทียบกับพระพุทธเจ้าเลยนะครับ สำหรับทางด้านการมีปัญญาเป็นอัครสาวกฝ่ายขวานะครับ ส่วนพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย <coughs> งั้นข้อนี้ สำหรับของพุทธศาสนาดูในความสามารถในการวางคนของพระพุทธเจ้าก็คือ ใช้คนให้ถูกกับงานนั่นเองนะครับถ้าจะมองตัวนี้ ก็คือ เฉลยข้อนี้นะครับบริหารงานบุคคลนั่นเอง เพราะว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีปัญญา ก็มาดูข้อสอบคู่ขนานที่คู่กันกับข้อนี้หน่อยนะครับ <coughs> พระพุทธเจ้าไม่ทรงยินยอมให้ มีระบบวรรณะในหมู่พระภิกษุสงฆ์ ถือว่า พระองค์มีทัศนะ แนวคิดด้านใด คือ พระพุทธเจ้าเกิดมาในท่ามกลางสังคมวรรณะของอินเดียนะครับแต่พระองค์นั้นก็เป็นวรรณกษัตริย์ เป็นนักรบนะครับแต่พอมาบวชแล้วนี่ พระองค์ไม่ยอมให้มีระบบวรรณะในสังคมหมู่สงฆ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งให้ลึกลงไป ก็คือ <coughs> ทางด้าน ความเสมอภาคในสังคมนั่นเองนะครับ มองลึกๆแล้วจะ แตกต่างออกไปนะครับจากสังคมอินเดียโบราณที่แบ่งเป็นวรรณะนั่น4และวรรณะ5วรรณะนั่น พระพุทธเจ้าเนี่ยค่อนข้าง <coughs> สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์และก็หลัก การปกครองระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับ สำหรับข้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ